นี่มันแก๊ง Honda ชัดๆเลยเนี่ย อ้าว ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายหนึ่งนะครับ ที่เชียงคาน เดี๋ยวเราจะไป อำเภอปากชมนะครับ ไปกินข้าวกันที่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวครับทริปนี้ก็จะมีพี่เสิร์ชนะครับขี่ ซี อาร์ เอฟ Rally ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาพี่โจที่ ถนนคนเดินซอยห้าเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์กันไปสามคันนะครับเลาะริมโขงไปที่อำเภอปากชมนะครับ หาข้าวกินก็มีปลาแม่น้ำแม่น้ำโขงแท้ๆเลยนะครับร้านนั้นนะนี่เราก็เตรียมตัวกันแล้วนะครับ จะบ่ายหนึ่งแล้วจะใกล้เวลานัดแล้ว อ่าไปเลยเร็วๆนี่เตรียมตัวกันแล้วสามคันนะครับ เดี๋ยวไปรับพี่โจที่ซอยห้าอีกคันหนึ่งแล้วก็ขี่กันไป มาแล้ว อ่าได้อยู่นะส่งได้อยู่ นำนำเลยนำเลย นำเลยพี่อ่ะเป็นหัวหน้าแก๊งไปเลย นี่สามคันนะครับ Honda หมดทั้งสามคันเลย นำโดยพี่เสิร์ชนะครับ แล้วก็ให้พี่โจตามเอาผมปิดท้าย อำเภอปากชมก็จะอยู่ อ่าไปทางไปทางจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ใช้เส้นเลาะริมโขงไป ก็ ประมาณสี่สิบโลได้เนาะ อืมโดยประมาณนะครับ แต่ว่าเส้นทางเนี้ยโอ้โหสวยมากเลยครับ เพราะมันจะเลาะแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราวันนี้เราจะไปกินข้าวกันที่ อ่ ไผ่สีทองนะครับ ร้านไผ่สีทองก็เป็นอาหารปลาแม่น้ำโขงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมมาทีไรก็ต้องแวะมากินที่ร้านนี้กันนะครับ แต่วันนี้ก็คือพิเศษสุดก็คือ ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนเพื่อนไปนะครับ นี่มีพี่โจกับ พี่เสิร์ชนะครับ เราก็ขี่กันไปเสพธรรมชาตินะครับ เสพบรรยากาศ วันนี้โชคดีอีกอย่างก็คือแดดไม่ร้อน ไม่มีแดด ครับ ตอนนี้ก็บ่ายหนึ่งครึ่งนะ ไม่มีแดดเลยวันนี้เย็นสบายเลยอากาศ แล้วสองข้างทางก็จะมีแม่น้ำโขงนะครับ สวยมากครับ ถ้าเพื่อนๆหลายคนบางทีมาเส้นนี้แล้วอาจจะรู้นะครับ อ่า เส้นที่ไปอำเภอปากชมไป อ่า วัดผาตักเสื้อได้นะครับ แล้วก็ไปจังหวัดหนองคายนะครับ บึงกาฬออกไปทางนั้นได้ด้วยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ธรรมชาติ เขียวนะ นี่ขนาดเดือนเมษานะเนี่ย มันเขียวยังเขียวอยู่เลยอะ โอ้โห ฝั่งนู้นที่เราเห็นเขาฝั่งนู้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เป็นประเทศลาวนะ เนี่ยครับ สองข้างทางมันบรรยากาศมันดีจริงๆนะครับ นี่ยังไม่รู้เลยจะเจอฝนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย นี่มันเย็นๆหนาวๆเนี่ย นู่นเลยสวยมาก นู่นนะครับ ฝั่งทางนู้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศลาว เขาเขาแบบโอ้โหสมบูรณ์มากเลยนะ สวยมากเลย โอ้สวย นี่เราถึงบ้านหาดเบี้ยนะครับ จะเห็นข้างทางก็จะมีหินนะ หินจากแม่น้ำโขงมาขายอ่ะ เนี่ย เป็นหินไว้จัดสวนอ่ะ เนี่ยครับ กองไว้ตามหน้าบ้านน่ะ ก็ขายนะ นี่ นี่ทางเข้าเหรอ บ้านโคกไผ่ อืม นี่ไงถึงร้านแล้วข้างหน้า นี่ร้านประจำเรา เว้ย นั่นรถใครนะ <laughs> ไผ่สีทองไง นัดใครมาปะเนี่ย ฮะ <laughs> ถึงแล้วครับไผ่สีทอง นี่มันแก๊งฮอนด้าชัดๆเลยเนี่ย อ้าว เดี๋ยวเราได้เมนูอะไรบ้างแล้วเนี่ย
ตำลาวปูปลาร้ากุ้งแพปลานิลแดดเดียวต้มยำไก่น้ำใสหมูแดดเดียว
ข้าวสวยแน่
แต่ข้าวสวยแล้วก็ผัดชานะ
นี่เราก็รวมเมนูของ ปลาน้ำโขงนะครับ ทั้งกุ้งทั้งปลามีหมด ร้านนี้นะครับไผ่สีทอง
นี่นะจ๊ะ
บรรยากาศติดริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่แม่น้ำโขง เรานั่งกินกันแบบนี้เลยนะ ว้าว สวยไหมสวยไหม สวยไหม นี่ผมไม่เคยขึ้นข้างบนเลยนะปกปกติมันมีแล้วเหรอข้างบนไม่มีเพิ่งมีเหรอ เหรอ มีชั้นสองอ่ะปกตินั่งชั้นล่างอ่ะ โอ้โหวิวแม่งได้ว่ะ โอ้โหวิวแม่งได้ว่ะได้อ่ะ
นู่นเลยสองคนนั่งนู่นเลย
วิวได้เลยอ่ะ ฝั่งนู้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งไทย
โอ้ ปลาช่อน
ที่ มันน่ะต้องทำแบบกัญชาเสรีแบบภูมิใจไทย
นี่เมนูเรามาแล้ว กุ้งไหนนะอธิบายหน่อยดิ
กุ้งแพ
กุ้งแพเหรอกุ้งแม่
ตรงน้ำโขง
กุ้งน้ำโขงแพ
ก็ นี่เลยแม่น้ำโขงอยู่ข้างหลังเรา อันนี้ปลาปลานิลนะครับนี่ปลานิล โอ้โหร้อนๆเลย น้ำจิ้มน่าจะแซ่บอ่ะ อันนี้ต้มยำไก่บ้าน
เดี๋ยวรอมันเดือดก่อน
อืมรอไฟเดือดนะ
ตักให้
เอามา
กินครับกินหน่อยหนึ่ง นี่กินข้าวกับบรรยากาศหนาวๆนะครับตอนนี้โหหนาวเนี่ย
โอ้อากาศเย็นที่ไหน
เย็นแบบ ยิ่งกว่าติดแอร์อีก หนาวเลยอ่ะ นี่บ่ายสองแล้วมั้งเนี่ย ยังเย็นเจี๊ยบเลย ลลิตากินใหญ่เลย กุ้งอร่อยใช่ไหม
กุ้งแม่น้ำ
เออแล้วต้มยำอ่ะต้มอ่ะ
เขาทอด มัน ไม่อมน้ำมัน
อืม กรอบแต่ไม่อมน้ำมันนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ย ปูปลาร้า
ว้าว
เนี่ยเพิ่มมาเป็นหมูแดดเดียวนะครับ หมูแดดเดียวนี่ ต่อ มันต้มก็อร่อยนะ
อืม
ต้มยำไก่
ยำแบบ อีสาน
เขาเออเป็นต้มยำอีสานเนี่ย
เออเป็นเหนือเหนือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
น้ำก็จะสีดำๆเนี่ย ไม่เหมือนบ้านเรา
น้ำ ใส
ต้มลาว
เออไม่เหมือนบ้านเราอ่ะน้ำจะออกคล้ำๆอ่ะ แต่อร่อยอ่ะรสชาติแบบโอ้โห นี่เนี่ยเนี่ยในหม้อเนี่ย นี่ครับกินกันบรรยากาศติดริมแม่น้ำโขงนะครับ
ของบ้านก็จะ
ไม่มีอีกแล้ว
เครื่อง เครื่องจะเยอะกว่านี้
อาหารก็อร่อย โอ้ยบรรยากาศก็ดีนะครับที่นี่นะครับ ครัวไผ่สีทองนะครับ บ้านโคกอะไรนะ
บ้านโคกไผ่
บ้านโคกไผ่ อำเภอปากชมนะครับ ครับมีโอกาสก็แวะมานะครับอร่อยจริง รับประกัน ราคาถูกด้วยนะครับที่นี่ เรามากินกันกี่ครั้งแล้วนะ หลายครั้งอยู่นะที่เนี่ย
สามสี่ครั้งเคยมาก
คือมา มาเชียงคานทีไรก็ต้องมาตรงนี้แหละ ต้องมาทุกทีอ่ะ ไม่พลาด ถ้าพลาดก็คือเรามีเวลาน้อยไง
เดี๋ยวนี้ที่ตักไว้ให้
เออมาไม่ทัน ใช่ถ้ามีเวลาต้องมาตรงเนี้ยอืม ผัดฉ่าปลาแค่นะครับมันมี ในเป็นแม่น้ำ ปลาแม่น้ำ แม่น้ำโขง
อืม
ยกชิ้นเลยนะ
อือฮึเขาทอดมาด้วยนะเนี่ย
เขาทอดมาเนี่ย มีก้างบอกว่าวะ
ไม่มี
ไม่ม
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยีลองเลย
ลองก้างหน่อยเด้อ
มัน
มีมั้ยนี่แล้วก็บางทีก็มีมั้ยแต่ลองกินดู
เนี่ย มีข้างใหญ่
อืม
เป็นไง
อร่อย
อืม
ไม่คาวเลย ออกจากไผ่สีทองเดี๋ยวเราไป ร้านกาแฟแถวนี้อีกร้านหนึ่งนะครับกินกาแฟกันก่อน ฝนแล้วลงเม็ดแล้วนะเนี่ย เออลงเป๊ะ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 นะครับก็ไม่แรง นี่บ่ายสามละ คือวันนี้ไม่มีแดดเลยทั้งวันอ่ะ นี่ถึงอำเภอปากชมแล้วนะครับ นี่เราตามไปร้านกาแฟ เออ เฮ้ยมีพญานาคด้วย โหสวยอะ พญานาคอะ กี่เสียนน่ะ กี่หัวน่ะ เจ็ดอะ ใช่ป่าวะ เก้า นี่มาร้านกาแฟเนี่ยชมเพลิน ชมเพลินหน้าปากชม โอ้ กระดอกกระเดี่ยเหลือเกิน เละเลย โหมอมเลยอะ <laughs>
กินของคาวแล้วก็ต้องมากินของหวาน ร้านกาแฟริมโขงนะคะ ปากชมนะคะ นี่ติดริมโขงเลย บรรยากาศร้าน อืม อืม อ่ะ
เป็นเมนูอาหาร
อ๋อเป็นเครื่องดื่ม
อ๋อ
อ๋อเครื่องดื่มก็อยู่ใน
โอเคครับ
โอเค มีขนมไหมคะ
ขนมจะเป็นปังปิ้ง
ปังปิ้ง
อย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อ๋อ พวกไอ้เค้กพวกนี้ไม่มีใช่ไหม เค้กหมด อ๋อ มีสองชั้นยังมีชั้นบนด้วย ขั้นบันไดมัน ถี่ อ๋อ นี่ชั้นบน
น่าใส่เบียร์เป็นอย่างยิ่ง
อืม
มีชาเหรอเนี่ยเนี่ยอะไรพี่มี
อเมริกาโน่
มีไอติมด้วยเหรอ
ไอศครีม
โอ้
ชาร้อน
ไม่อยากรู้ว่ามันจะจบไงนี่แม่งจะ
อืม
สองเดือนแล้วมั้งวะเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
หมดแล้ว ไอ้อะไรนะ วานิลาไอติมวานิลา
ลองกินนะ ไหนโอ้อร่อยไหม
อร่อย
บรรยากาศอย่างเงี้ยต้องกาแฟ